สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะมาทำเอ็นข้อไก่ทอดนะคะทอดแบบไม่อมน้ำมันเลยนะโอเค เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกแม่โอใช้เป็นเอ็นข้อไก่นะคะ อันนี้ 500 กรัมนะคะ มีขายทั่วไปเนาะแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ1ช้อนชาเนาะแล้วก็แม่โอจะใส่ผงกระเทียมครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใครไม่มีผงกระเทียมใช้เป็นกระเทียมตำนะประมาณ1ช้อนโต๊ะเนาะและทีนี้น้ำปลานะคะ1ช้อนโต๊ะนะคลุกเคล้าส่วนผสมนะคะคนอย่างนี้แหละให้เข้ากันดีนะ จนไม่เหลือแบบว่าผงต่างๆนะคะ ให้เกาะตัวเอ็นไก่ให้หมดเลยเนาะและทีนี้แม่โอก็จะใส่แป้งทอดกรอบนะคะ3ช้อนโต๊ะนะตราหมีคู่ดาวนะคะเหตุผลที่เลือกใช้แป้งยี่ห้อนี้นะคือพอทอดออกมาแล้วสีเหลืองสวยงามนะคะ แล้วก็ไม่อมน้ำมันเนาะใช้ง่ายนะคะ ก็ใส่ลงไปสัก3ช้อนโต๊ะแล้วก็จะตามต่อด้วยน้ำเปล่านะคะ 30-50 กรัมนะคะ ดูความเหลวนะ ถ้าเกิดเหลวมาก แป้งก็จะไม่เกาะตัว เอ็นไก่ของเรานะคะ อย่าให้เหลวมากเนาะเอาพอข้นๆคลุกคลิกก็พอนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะแม่โอก็จะใส่งาขาวคั่วนะ นี่เลยใส่ลงไปนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะคลุก นะคลุกกันเลยนะคะคลุกไปอย่างนี้นะ พอคลุกได้ที่แล้วนะคะ แม่โอก็จะไปตั้งน้ำมันนะตั้งน้ำมันด้วยไฟกลางนะคะ รอจนน้ำมันร้อนนะคะน้ำมันร้อนพอน้ำมันร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไก่ของเรามานะใส่ลงไปเลยนะ การใส่ก็ ใส่ให้แยกตัวกันนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาจะเกาะกันเป็นก้อนนะคะ ทอดด้วยไฟกลางนะทอดไปเรื่อยๆ จนได้เป็นสีเหลืองตามที่ต้องการนะคะการทอดใหม่ๆนะ เราก็ เอาเกลี่ยให้เขาแยกออกจากกันนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันจะเกาะกันมากเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะ ทอดไปไฟกลางเนี่ยทอดอย่างนี้นะคะใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะพอทอดจนสีเหลืองได้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดนะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมนะคะ ใครจะใส่เป็นใบเตยก็ได้นะคะ เอาที่ตัวเองชอบนะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ทีนี้เราจะให้เขาเหลืองกรอบอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ตามความชอบเลยนะ ชอบกรอบประมาณไหนนะ ถ้าเกิดชอบกรอบมากก็ทอดนานอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดชอบกรอบแบบว่าข้างในหนึบๆก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ นี่ก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ นี่เห็นไหมทำง่ายๆนะคะ เมนูนี้นะ เป็นกับข้าวได้กับแกล้มดีเลยนะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากซื้อแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวนะ เดี๋ยวแม่โอจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะคะงั้นแม่โอขอจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะ